สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะฮะ นักข่าวฟุตบอลไทยเหมือนเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้ อี พี นี้เนี่ยก็ยังเกาะติดอยู่ที่ความเคลื่อนไหวการเตรียมทีมฝึกซ้อมฮะของทัพนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยทางสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ AFF นะฮะก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะครับ ก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะฮะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีขึ้นนะครับ โดยการแถลงข่าวครั้งนี้เนี่ยก็จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์นะครับ ก็ เอ่อ เวลาประมาณเที่ยงครึ่งครับของวันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ โดยการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับ ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม เนี่ยก็ มีทางซัลบาดอร์ บาเลโลกาเซียครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ เข้าร่วมการแถลงข่าวนะครับ ก็ มีสื่อมวลชนจากแถวย่านอาเซียนเนี่ยมาร่วมฟังในการแถลงข่าวออนไลน์ครั้งนี้อย่างมากมายเลยเช่นเดียวกันนะครับ ก็น่าจะรวมถึงสื่อของจากประเทศไทยด้วยนะครับ โดยซัลบาดอร์บอกว่านะครับเป้าหมายของเราแน่นอนคือการทำผลงานให้ดีที่สุดนะฮะในการเล่นฟุตบอลในรายการนี้ระดับนี้นะครับ ไม่ว่าจะในรอบแบ่งกลุ่มหรือในรอบหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะมีการเตรียมทีมให้ดีโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ประเทศไทยและการเดินทางมากัมพูชาเมื่อสองวันก่อน ก็มั่นใจว่าทีมเนี่ยจะมีผลงานได้ดีในการลงเล่นครั้งนี้นะครับ จริงอยู่ทีมของเราส่วนใหญ่เป็นนักเตะที่อายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ และมีนักเตะที่อายุเกินเพียงสองรายเท่านั้นก็คืออายุ ยี่สิบ ปีและก็ ยี่สิบสอง ปีนะครับ แต่แน่นอนว่าเราเองก็มีความกดดันอยู่แล้วนะฮะ เพราะเราเองต้องการทำงานให้ดี แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็มั่นใจว่าเราจะทำได้ดีที่สุดที่เราจะสามารถ โดยเราจะใช้ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเป็นการเตรียมทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็อยากให้นักเตะในทีมได้ประสบการณ์มากที่สุด ในการเจอกับทีมที่ดีและอายุมากกว่านะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีสำหรับอนาคตของทีมนะฮะ แน่นอนว่าตอนนี้เราโฟกัสไปที่เกมพบสิงคโปร์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะนี่คือนัดแรกของพวกเรานะครับ เราก็จะพยายามวิเคราะห์พวกเขาดูระบบการเล่นและทำให้ดีในการเจอกับสิงคโปร์นะครับ ก่อนที่จากนั้นหลังจบเกมกับสิงคโปร์เนี่ยก็จะกลับมาวิเคราะห์กันอีกครั้งก่อนเจอกับเวียดนาม แต่ตอนนี้เป้าหมายของเราคือการเล่นให้ได้ดีก่อนในการเจอกับสิงคโปร์นะครับ ส่วนการแต่งตั้งกัปตันสองคนคืออนุศักดิ์ใจเพชรและชนภัทรบัวพันธ์นะครับ โดยทางซัลบาดอร์ก็ให้เหตุผลว่าอนุศักดิ์เนี่ยเป็นนักเตะที่มีอายุมากที่สุดในทีมนะครับ และมีประสบการณ์ในไทยลีกมาแล้วหลายเกมนะครับ ก็ได้มีการวิเคราะห์และได้มองถึงนิสัยของ ทางอนุศักดิ์ใจเพชรนะฮะก็คิดว่าเขาเหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีมในทัวร์นาเมนต์นี้ขณะที่อีกคนนะครับชนภัทร ทางซัลบาดอร์ก็บอกเหตุผลว่า เล่นกับทางซัลบาดอร์เนี่ยมาสี่ปีแล้วนะครับก็รู้จักนักเตะเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของทางซัลบาดอร์นะครับก็เชื่อว่าจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตได้นะครับและทางชนภัทรเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้ตามใบสั่งครับสามารถเล่นได้ตามที่ทางซัลบาดอร์ต้องการและทางซัลบาดอร์ก็เชื่อมั่นในตัวของชนภัทรอย่างมากนะครับก็นี่ก็เป็นการแถลงข่าวของทางซัลบาดอร์ บาโลกาเซียนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ ยู ยี่สิบสาม นะครับที่อย่างที่ทราบกันก็ส่งแกนหลักมาเล่น หลายคนนะครับในรุ่น ยู สิบเก้า ปีนะครับ จากนั้นในวันเดียวกันครับช่วงเวลาประมาณ หกโมงเย็นนะฮะก็ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ได้ลงทำการฝึกซ้อมต่อเนื่องเลยนะครับที่สนาม Army เอฟ ซี นะฮะในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับก็การฝึกซ้อมในวันนี้เนี่ยก็ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับโดยการฝึกซ้อมกันเน้นไปที่การทบทวนคอนเซปต์แผนการเล่นของทีมและวิธีการเข้าทำต่างๆนะฮะก็เพื่อเตรียมที่จะพบกับสิงคโปร์ในนัดแรกนั่นเองนะครับก็อีกสามวันเท่านั้นครับสิงคโปร์จะเจอกับไทยในเกมแรกนะฮะก็ต้องมาดูกันว่าผลงานของไทยเราจะเป็นอย่างไรนะครับในเกมนัดเปิดสนามพบกับสิงคโปร์นะครับแฟนบอลไทยก็สามารถติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับผมก็จะมาย้ำโปรแกรมและช่องทางการถ่ายทอดสดแบบนี้รวมถึงความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีทางช่อง YouTube Channel มาให้ติดตามกัน เกือบทุกวันเลยแล้วกันนะครับถ้าตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะมีเวลาแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยได้ก็จะ นำเสนอผ่านทางช่องทาง YouTube แน่นอนครับยังไงก็ติดตามกันได้เลยนะครับก็ย้ำอีกครั้งโปรแกรมทีมชาติไทยนะครับจะพบสิงคโปร์ก็แข่งขันวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะฮะเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง ทรู โฟร์ ยู นะครับก็ เปิดชมและเชียร์กันได้เลยนะครับรับรองว่าแฟนบอลไทยส่งกำลังใจให้กับชุด ยู สิบเก้า เนี่ยเยอะแน่นอนครับว่าไปชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแบกรุ่นเลยนะครับก็มีโอกาสได้คุยกับเอ่อน้องที่เป็น ผู้คร่ำหวอดในวงการฟุตบอลอาเซียนท่านหนึ่งก็บอกว่าหลายๆชาติก็มีส่ง ยู สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับส่วนชุดใหญ่เนี่ยจากที่ทราบมาก็มี เวียดนามแล้วก็สิงคโปร์ที่จัดเต็มเลยนะครับส่งมาเต็มรุ่น ยู ยี่สิบสาม เลยนั่นก็ถือว่าไทยเรา ยู สิบเก้า ของเราเนี่ยได้เจอของแข็งอย่างแน่นอนนะครับก็ติดตามให้กำลังใจน้องๆทีมชาติไทยของเราได้นะครับถือว่าเป็นการแบกรุ่นเลยทีเดียวครับก็เป็นไปเพื่อ สร้างประสบการณ์นะฮะสร้างกระดูกแล้วกันนะครับผลการแข่งขันเนี่ยก็มาติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่ มากไปกว่านั้นเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดคือเรื่องฟอร์มการเล่นแล้วก็ แท็กติกการเล่นรวมถึงรูปแบบการเล่นเนี่ยจะ น่าติดตามมากน้อยแค่ไหนในการคุมทัพของซัลบาดอร์ บาเรโลกาเซียนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลพิสูจน์ของกุนซือชาวสเปนรายนี้เลยนะครับก็ทางซัลบาดอร์เนี่ย คลุกคลีกับวงการฟุตบอลไทยมานานนะครับมาในช่วงของเอ็กโคโนนะฮะก็ เคยคุม ยู สิบหก มาแล้วนะครับก็พวกสุบนัทอะไรพวกนี้ก็คืออยู่กับทางซัลบาดอร์มา เหมือนกันนะครับสุบนัทเหมือนตานะครับก็ตรงนี้เนี่ย สามารถ ติดตามผลงานของซัลบาดอร์ได้รวมถึงนักเตะทีมชาติไทยของเรานะครับวันนี้เหมือนเช่นเคยครับขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและรับฟังและไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ